ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับพอดีผมได้ตัว หม้อสนามและถุงหม้อสนาม ตัวทรงเยอรมันนะครับที่สามารถใส่ถุงรุ่นนี้ได้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ตามหาครับ กระเป๋าสำหรับใส่หม้อสนาม โดยเฉพาะ แต่ใส่ได้เฉพาะทรงเยอรมันนะครับตัวนี้จะเป็นคุณสมบัติ เด่นๆก็คือตัวสาย ที่สามารถ สะพายได้สะพายข้าง สายตัวนี้สามารถปรับได้นะปรับได้กว้างเลยครับ คน อ้วนๆนี่ก็ใช้ได้เลย ตัวนี้ ปรับได้เยอะดี ตัวนี้มีล็อก แบบนี้ครับเป็นแท็บล็อก2ตัว ใส่ได้พอดีนะครับตัวนี้ ก็สะดวกดีครับเวลาพกพาไปไหน พกพาเดินป่าเดินทางเนี่ยสะดวกดี เนี่ยครับ ก็ท่านใดมีหม้ออยู่แล้วก็สามารถ ซื้อถุงไปใส่ได้ ติดล็อกตรงนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ